สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องหนุ่มบึงโขงหลงเนาะ มื้อนี้ก็พามาหายิงปลาคือเก่าครับ หายไปโดนเนาะครับ หาอุปกรณ์ยิงปลาอยู่ ติดหัวหากล้องครับ หาบ่ได้ครับ <laughs> ก็เลยเอาแบบเก่าครับ ติดหน้าอกเนาะ มาถ่ายคลิปให้เบิ่งก่อนเนาะ ก็พ้อกันเทิงต้นไม้หม้องเก่าครับผม ที่เวนคืนเนาะ ใกล้ใกล้บ้านครับ
น่าขึ้นเบิดทุกทางครับ แต่ว่าเราสิเฝ้าทางนี้ก่อนเนาะ เนี่ยหลักๆเบิ่งนี่แหละ ผมว่าน่าจะมีปลาขึ้นอยู่ ไม้ก็สวยอยู่ครับ น้ำมันท่วมเนาะ ฝนตกรินจักหน่อยปลามันอาจจะมาเล่น อืมทางนี้ก็สวยครับ คุณครับขึ้นแล้ว เดี๋ยวต้องหมุนรอบเบิ่งแล้วครับ เห็นหม้องใดยิงหม้องนั้นครับ ทางนี้ก็เป็นตาขึ้น ไปครับ รับชมผลงานกัน
ถ้า เอฟ ซี คนใดมีกล้อง GoPro เนาะ กล้องติดหน้าผากเก่าเก่าส่งมาให้เลยครับ สิได้มาถ่ายช็อตงามๆให้เบิ่ง <laughs> สิขอบคุณหลายๆเลยครับผม เดี๋ยวครับย้ายมาทางนี้ก่อนครับ เมื่อกี้เห็นปลาขึ้นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายจักคราวครับ ปลาขึ้นทางนี้นะเมื่อกี้ โดนครับ โดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ แต่ว่ามุมกล้องบ่รู้จะเห็นบ่ครับ <laughs> โดนอยู่ครับ โดนอยู่ ปลาค่อปลาค่อครับปลาค่อ อืมมาแล้วครับ มาแล้วปลาค่อน้อย <laughs> โอ้ใส่ใส่งามอยู่ครับนี่ สวยครับผม ใส่ก็ใส่กล้วยมากล้วยเติงอยู่ครับ โอ้ได้ป่นแล้วครับผม โอเคครับผม เก็บปลาก่อนมันๆครับ ได้ป่นแล้วมื้อนี้เราจอบจอบมุมเก่านี่แหละครับ ปลามันมาเล่นน้ำตื้นเนาะ นี่ครับเมื่อกี้ก็เห็นขึ้นอยู่นี่อยู่ ยิงบ่ทัน จอบเบิ่งนำกันครับ เสียดายเนาะบ่เห็นช็อตยิงครับผม ก็อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี คนใดมีกล้อง GoPro เก่าๆบ่ได้ใช้เนาะ ส่งมาได้นะครับ ติดต่อมาเดี๋ยวสิเอาที่อยู่ให้ครับผม <laughs> สิขอบคุณหลายๆเด้อครับ ตอนยิงอาจจะเห็นช็อตงามๆ ไปครับเฝ้าเฝ้านำกันก่อนจักคราว หืมสายวิ่งสายวิ่งโดนอยู่โดนอยู่ครับโดนอยู่ โดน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  พุ่นน่ะพุ่นน่ะไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว โอ้ดินแห้งครับหลุดสะบ่เนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาก่อนครับปลาคอปลาคอ
โอ้นิดเดียว
โอ้ถึกน้อยเดียวครับเสียดหลังเกือบขาดครับผม
โอ้เกือบ เออเกือบขาดครับผม
นี่ครับผม ใส่มะกล้วยตึงคือเก่าครับ สวยเนาะ ใส่ปนเลยนี่
ครับผม สองแต้มแล้ว
จอบเบิ่งต่อจักคราวครับ บ่มีปลาขึ้นก็สิได้กลับแล้วครับ ไปครับผม กลับบ้านเนาะได้ปลาขอน้อยมาสองตัวครับผม ได้กับข้าวแลงแล้วมื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิไปป่นอยู่บ้านเนาะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม